สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่เราจะมาพิเคราะห์พิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธณปัจจุบันนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะแต่ในวันที่ สิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธจะมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน โคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูนะคะ ก็เป็นช่วงที่แต่ละลัคนาราศีอาจจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ เพราะดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่อริคู่ศัตรูด้วยดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จึงจัดทำมาเพื่อเตือนสติเพื่อบอกกล่าวให้กับแต่ละลัคนาราศีได้ระมัดระวังกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีกุมถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะณปัจจุบันนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีความสำเร็จเกี่ยวกับด้านการเงินการทองโดยเฉพาะกิจกรรมหรืองานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา มักจะนำพาโชคลาภมักมักจะนำพาความสำเร็จมาสู่เจ้าชะตานะคะ โดยเฉพาะงานสอนงานถ่ายทอดความรู้อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ครีเอเตอร์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงพิธีกร งานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตาดารานักร้องนักแสดงล้วนแล้วแต่ได้รับผลที่ดี ในจังหวะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะ ทนายความการว่าความการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะ จะออกมาดีมาก พอเข้าสู่วันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวเจ้าเรือนมรณะดวงนี้ ได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมาอยู่ที่ราศีกุมค่ะ มาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเอง ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีเกิดของคุณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธมีความเสื่อม เพราะการโคจรของเขาไม่ปกติ จริงๆแล้วจากที่เคยอยู่ราศีมีนก็ต้องขยับหน้าไปที่ราศีเมษ แต่นี่เป็นการโคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ดังนั้นกำลังของดาวพระพุธจะอ่อนลง และพอโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณมันก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นดาวปุตตะ ระมัดระวังการมีปัญหากับบุตรบริวารลูกหลานคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณระมัดระวังการมีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังเริ่มทำกำลังหยิบจับกำลังทดลองกำลังเรียนรู้กำลังที่จะฝึกฝนเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะนำปัญหามาสู่ตัวคุณ แล้วดาวพระพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะหมายถึงเรื่องราวของการป่วยไข้ไม่สบายสุขภาพนั่นเองนะคะมรณะหมายถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงทางไกลทางต่างประเทศหมายถึงการจากลาหมายถึงการสูญเสียเมื่อดาวพระพุธนะคะที่โคจรมาสถิตทับเนื้อทับตัวของชาวกุมเนี่ยวิปริตมาแบบนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องระมัดระวังหนึ่งเลยคือเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะอาการเก่าๆกำเริบอาการเก่าๆมันแสดงชัดเจนขึ้นมาถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของคุณนะคะที่ป่วยไข้ไม่สบายลำดับต่อมามีเกณฑ์ที่คุณจะสูญเสียหรือจากลาจากไกลจากของอันเป็นที่รักจากสถานที่อันเป็นที่รักจากบุคคลอันเป็นที่รักจากงานอันเป็นที่รักจากสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รัก นะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องออกจากบริบทที่คุณคุ้นชินคุ้นเคยไปสู่บริบทใหม่ๆที่คุณไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่มันก็จะเป็นในมุมนี้ด้วยนะคะลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีกุมคะการที่ดาวพระพุธดาวแห่งปากดาวแห่งการเจรจาโคจรมาทับเนื้อทับตัวมันจะส่งผลทำให้คุณเป็นคนที่รู้จักพูดจากเจรจาช่างพูดช่างคุยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะพูดไปในเชิงที่จะเอ่อไม่มีสาระอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็จะเป็นในเชิงที่คุณรู้จักเข้าหาผู้คนเป็นในเชิงของการรู้จักสื่อสารรู้จักตีความรู้จักทำความเข้าใจกับผู้คนรู้จักเข้าสังคมมากยิ่งขึ้นเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีมีการพบปะผู้คนหรือมีการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกับผู้คนได้บ่อยครั้ง ชาวกุมคะในช่วงที่ดาวพระพุธมาทับทับเนื้อทับตัวเนี่ยงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบจะมีมุมที่คึกคักมากขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสื่อสารแบบใดก็ได้ไม่ใช่นะคะก็ต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องต้องรอบคอบให้มากเพราะดาวพระพุธมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูพุธกับราหูนั้นไม่ถูกกันมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่อริคู่ศัตรูนั่นเองงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดเนี่ยจะมีความคึกคักคือมันมีเรื่องให้ทำมันมีเรื่องให้ต้องจัดการมากขึ้นนะคะไหนจะต้องเจรจากับคนนั้นดีลงานกับคนนี้ต่อรองกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องที่คุณจะต้องทำมันมันไม่ได้อยู่นิ่งอยู่เฉยมันเป็นจังหวะที่มีบทบาทหรือมีหน้าที่ให้ชาวลัคนาราศีกุมได้คิดได้พึงกระทำอยู่เรื่อยๆแต่ก็ต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอย่างที่สมัยบอกไปไม่ควรทำอะไรตามอารมณ์หรือตามใจตัวเองนะคะในจังหวะที่ดาวพระพุธวิปริตมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยให้ระมัดระวังคนอื่นจะเข้าใจคุณผิด ให้ระมัดระวังการถูกมองไม่ดีเพราะดาวพระพุธโคจรเสื่อมมาแบบนี้นะคะคนอาจจะไม่ค่อยเชื่อถือถูกทำให้เสื่อมเสียเครดิตเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าบางทีเนี่ยคุณเสนอความคิดความเห็นอะไรไปแสดงออกเอ่อในเชิงของสัญลักษณ์แสดงออกในเชิงของความคิดอะไรไปอาจจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรนะคะก็ต้องพยายามทำเนื้อทำตัวให้ดูมีความน่าเชื่อถือหรือมีวุฒิภาวะตามอายุตามความรู้ความสามารถของคุณด้วย เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมจะมีเกณฑ์ปากไวเหมือนกันนะมีเกณฑ์ปากร้ายเหมือนกันนะคะเวลาทะเลาะกับใครหรือมีปัญหากับใครคุณอาจจะหลุดพูดคำพูดที่มันไม่น่ารักออกมาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณก็ใส่อารมณ์ไปอย่างเต็มที่เหมือนกันหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีคนปากร้ายมาต่อว่าคุณมีคนพูดจาไม่ดีใส่คุณส่อเสียดทิ่มแทงคุณมีคนทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจากคำพูดของเขาเหล่านั้นก็เป็นไปได้นะคะเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะในช่วงที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เรียนต่อได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ทำสิ่งใหม่ได้ขยับขยายได้ต่อยอดจากสิ่งเดิมแต่มันต้องทำด้วยความรอบคอบและไม่ควรใจรีบใจร้อนจนเกินไปต้องทำด้วยความละเอียดละเมียดละไมเพราะจังหวะนี้คือดาวพระพุธวิปริตมาชาวลัคนาราศีกุมท่านใดอยากจะขยับขยายงานของตัวเองอยากจะต่อยอดงานของตัวเองอยากจะเปลี่ยนบริบททิศทางใหม่ๆสามารถทำได้นะแต่ต้องทำอยู่บนพื้นฐานของการไตร่ตรองที่ดีอย่างที่สมัยได้ย้ำไปนั่นเองนะคะในช่วงนี้ยังไม่เหมาะให้ใครหยิบยืมเงินค่ะเพราะดาวมรณะมาทับตัวอาจจะโดนหลอกโดนโกงมีคนมาเอาผลประโยชน์จากคุณมีคนมาคอยเอ่อเขาเรียกว่ามาเลื่อยนะมาเลื่อยเก้าอี้คุณมาตัดสิ่งที่คุณควรจะได้ออกไปมาบั่นทอนการเงินของคุณประการนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้นะคะช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่วิปริตมาอยู่ที่ราศีเกิดของคุณเนี่ยจากสิบมีนาไปจนถึงยี่สิบแปดมีนาแม้ว่าจะไม่ได้ยาวนานอะไรแต่ก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมชะล่าใจหรือมองข้ามความสำคัญของดาวพระพุธไปเพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างเร็วเป็นดาวที่ให้ผลแบบทันทีทันใดย้ายมาไม่กี่วันก็อาจจะเริ่มเห็นผลกันเลยทีเดียวนะคะว่าเขาส่งอิทธิพลแบบนี้เขาส่งผลกระทบแบบนี้นะดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมไม่ประมาทไว้จะดีที่สุดที่สมัยหยิบยกประเด็นนี้มาอธิบายมาบอกกล่าวกันก็คือเพื่อเป็นการเตือนนะคะไม่อยากจะให้ชาวกุมประมาทให้ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นให้ระมัดระวังข้อมูลข่าวเท็จที่คุณจะได้รับข้อมูลที่มันไม่จริงข้อมูลที่มันไม่น่าเชื่อถืออาจจะหลงเชื่อสิ่งเหล่านั้นก็อยากจะให้ชาวกุมมีสติกันไว้นั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ